มื้อนี้เฮ็ดอันเมนูอัน ขนมจีนเนาะค่ะ ขนมจีนป่าบ้านเฮานี่เนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ เครื่องเฮาก็สิมีบักพริกนี่เนาะค่ะ ใส่บักพริก หอมแดง ตะไคร้ ใบมะกรูดซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปต้มเนาะค่ะ ต้มจนไก่เปื่อยเนาะค่ะ พอไก่นะเฮาก็ตักออกเนาะค่ะ ตักเครื่องตักหยังออก ใส่น้ำปลาแดกนำ ต้มไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วจนไก่เฮามันอันสุกพุ่นแล้วเนาะ ตอนนี้ไก่ก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ เปื่อยแล้วก็ตักแยกออกเนาะค่ะ กับเครื่องก็เฮาก็แยกออกแล้วก็เอาไปตำเนาะค่ะ เครื่องที่เฮาแยกออกมาเฮาก็เอามาตำเนาะค่ะ หรือว่าจะเอาไปปั้นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเนาะค่ะ สาวสกลก็สิใส่เป็นอกไก่แล้วก็อันปลากระป๋องเพิ่มสีสันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เอาทุกอย่างนี่ไปตำหรือว่าไปปั้นร่วมกันเนาะค่ะ เครื่องที่เฮาตำแล้วเฮาก็เอามาลงในหม้อนี้เลยเนาะค่ะ ในหม้อนี้เฮาก็สิใส่น้ำปลาแดกได้ใส่หยังแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ตีนไก่ น้ำล้างครกเนาะค่ะ โบราณเพิ่นว่าน้ำล้างครกมันแซ่บค่ะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่ผงชูรสผงนัวเนาะ ได้มักหลายก็ใส่หลาย ได้มักน้อยก็ใส่น้อย ใส่เกลือนำจักหน่อย น้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลนี่ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ใส่ ว่าสาวสกลสิใส่ให้มันออกมา กลมกล่อมแหน่จักหน่อย ใส่น้ำตาล ว่าน้ำปลาแดกเราก็ใส่ลงไปในตอนเราต้มไก่แล้วเนาะค่ะ ชิมรสตามใจผู้เฮ็ดเลยค่ะผู้ใดมักจั่งใดก็จั่งซั้นเลยเนาะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดจักหน่อยเราค่อยมาใส่อันต้นหอมเนาะค่ะ หม้อเราก็เดือดแล้วเนาะค่ะเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยเนาะค่ะ คือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่ ไปกินนำกันเลยเด้อค่ะบัดนี้ แล้วแล้ว แซ่บบ่ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ไปค่ะไปกินนำกันเลย สวัสดีค่ะ แล้วแล้วพี่น้อง แต่ก็แซ่บบ่ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่เนาะค่ะอีสานบ้านเฮาเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเลยเนาะค่ะง่ายๆเนาะค่ะ น้ำยาตีนไก่ กินง่ายๆค่ะผักเฮาก็จะมีนี่ล่ะ อันต้นผักชีเนาะผักชีลาวบ้านเฮาเนาะค่ะแล้วก็กะหล่ำถั่ว อันนี้ถั่วปลูกเองนะคะเบิ่งแต่สะอ่อนบ่ นะหน่วยใหญ่หลาย จะกรอบนะ มาค่ะมามากินนำกัน หิวแล้วตอนนี้ก็เที่ยงเนาะค่ะ กินข้าวเที่ยง เมนูนี้นี่สิเป็นสาวสกลเด้อผู้เดียวเพราะว่าสาวสกลมักกินเส้นกินขนมจีน บ่าวอุดรเพิ่นบ่ค่อยถนัด กินขนมเส้นอิหยังปานใด ตีนไก่ก็ใส่อันเป็นจั่งซี้เลยค่ะใส่บักใหญ่เลย บ่ได้ตัดบ่ได้หยังเลยเป็นหยังแล้วเนาะค่ะเฮ็ดกินเอง กินซ้อน มื้อนี้ ใส่ถั่ว กะหล่ำ จานใหญ่ๆเลย มาค่ะ อืม ถั่วใหญ่ดี กรอบกรอบ กินยามใดก็บ่เบื่อเนาะค่ะขนมจีน แซ่บตลอด อืมแซ่บ นัวขนาดเลย ถ้าใส่อันมีเลือดไก่ใส่เนาะค่ะแซ่บ นี่ก็เอาตามผัก ตามที่เขามีเนาะค่ะผัก ซื้อมาตลาดไทยมา งามคัก เบื้องหลังอาจจะหกแน่เด้อค่ะ ครัว นั่งกินอยู่ครัวเนาะค่ะ พอห้องอันสาวสกลอยู่มันเป็นห้องน้อยๆเนาะแล้วก็มีหมองนอนหมองกินหมองเฮ็ดกับข้าวอยู่ในนี้เนาะค่ะเป็นเป็นคือในกรุงเทพเนาะค่ะห้องสี่เหลี่ยม เฮ็ดกับข้าวอยู่ในหันแล้วก็กินอยู่ในหันเนาะค่ะ กินนอนเป็นห้องสี่เหลี่ยมน้อยๆ แต่ว่าห้องน้ำอยู่ข้างนอกเนาะค่ะแต่ว่า บางหมองก็ดีอยู่เด้ถ้าอยู่ในเกาหลีเนี่ยส่วนมาก หมองอยู่เพิ่นจะดีเด้อค่ะเพิ่นจะแยกห้องน้ำห้องครัวห้องหยังให้เป็นสัดเป็นส่วนเนาะค่ะ แต่ว่าหมองสาวสกลอยู่มันเป็นอัน คือตู้คอนเทนเนอร์เพิ่นเฮ็ดแล้วมาตั้งให้เลยเนาะค่ะมันก็เลยแบบว่าบ่ได้แยกสัดแยกส่วนอิหยัง กรอบอีหลี ช่วงนี้กำลังงามเนาะค่ะแต่ว่า ถ้าอากาศเย็นๆเขาจักหน่อยเนี่ยตายแต่เสียดายเด้อค่ะเนี่ย สิอ่อนแต่ ต้นชีลาวเนาะค่ะ ออมใส่ไก่หอมเลยนี่ กินขนมจีน เดี๋ยวก็แหนตีนไก่ อย่าว่ากระแดะเด้อพี่น้องเอ้ย กินจังซี่กินอันส้อมมันกินง่ายเนาะค่ะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ หอมคัก ทั้งกรอบทั้งหวาน ว่าถืกช่วงพร้อมค่ะเพราะช่วงนี้อากาศเย็น เพิ่นอาจจะมักแบบนี้ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปนะคะ สิว่าสาวสกลปลูกใส่ต้นนั้น ต้นลูกอันหมักท่อลูกท่อเออลูกอิหยังก็ ลูกบ๊วยนะแม่ค่ะนั่นล่ะ ใหญ่ปานนี้ล่ะค่ะงามค่ะ ที่สาวสกลเคยเอาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้สาวสกลก็ขอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวขอตัวแหนตีนไก่แบบนี้ <laughs> มันใหญ่มันใหญ่บ่กล้าแหนให้พี่น้องเบิ่งมันใหญ่โพด <laughs> จังใดก็ซอยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอุดรกับสาวสกลคือเก่าเนาะค่ะจะได้พี่น้องพี่น้องผู้ใดที่เขามาแวะชมมาเยี่ยม บ่าวอุดรกับสาวสกลเนาะค่ะ สาวสกลก็สิไปหาทุกคนเนาะค่ะแต่ว่าต้องใส่เวลาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะก็ ให้เข้าใจกันเนาะค่ะคอยทยอยไปเนาะค่ะสิไปเยี่ยมหาทุกบ้านเนาะค่ะจังใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวอุดรกับสาวสกลในเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ